FC ถามว่าทำไมเสี่ยช่วงนี้เสี่ยไม่ค่อยได้ขายไก่เลยนะครับ ทำไมเสี่ย มีทำคลิปความรู้ยาวๆช่วงนี้นะครับ นะ ผมก็อยากจะบอกว่า ผมก็ขายมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพอขายมาแล้วเนี่ยมันก็ นะ มีเขาเรียกว่ามีส่งผลงานมาก็มีมีเงียบไปเลยก็มี มีบ่นต่อว่าบ้างมาก็มีนะครับ มีคืนไก่มาก็มีนะฮะ อันนี้ผมพูดตรงๆ นะครับผมจะพูดตรงๆนะ มันมีเกิดอะไรขึ้นผมก็จะพูดอย่างนั้นนะครับ ผมทำไก่แรกๆนะครับผมก็ ต้องอาศัยซุ้มฟาร์มที่เขามีความรู้นะครับก็ไปปรึกษานะ ซุ้มฟาร์มดีก็ให้ข้อมูลดีซุ้มฟาร์มที่เหลี่ยมมุมเยอะๆก็ให้ข้อมูลที่มีเหลี่ยมมุมเยอะๆนะครับซุ้มฟาร์มแต่ส่วนมากนะครับผมก็ได้ข้อมูลดีมาเยอะนะครับ นะ แต่ ส่วนมากซุ้มฟาร์มใหญ่ๆได้ข้อมูลดีหมดเลยนะครับแต่บางทีก็แบบ เพื่อนบ้าง FC บ้างแหละนะครับแบบประเภทแบบ มาตีสนิทเรานะครับว่าเนี่ยผมกำลังทำนี่ผมทำขายดีผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น คนแนะนำให้หลายซุ้มฟาร์มแล้วนะครับไก่สำหรับไก่เนี่ยผมหามาให้เขาได้หลาย หาให้ซุ้มใหญ่ๆมา หาไก่เข้าซุ้มใหญ่ๆมาเยอะนะครับผมก็เลยรู้คำว่าแมวมองหาไก่นะครับ นี่เลยนะครับแมวมองหาไก่หรือว่าเซียนที่ตามเล่นไก่ในสนามก็ว่าได้นะครับ นะ ก็ขายดีมาตลอดนะครับผมก็ขายได้มาเรื่อยๆนะครับก็มีผลกระทบบ้างในเรื่องของนะฮะ ผมก็ซื้อไก่ตัวละล้าน2ล้านนะเนาะนะครับที่ผ่านมานี่นะจะหมดไปสัก10กว่าล้านแล้วนะครับ นะส่วนเอาไปตีเงินล้านเนี่ยผมก็มีไปตีบ้างนะครับ4 5 6ไฟนี่แหละครับตีไฟเงินล้านนะครับแพ้บ้างชนะบ้างนะครับนะเงินแสนก็เยอะอยู่นะครับ30 40 30 40ไฟแล้วครับนะเท่าที่ตีมา แล้วเงิน พันเงินหมื่นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะ แพ้บ้างชนะบ้างเหมือนกันนะครับ นะแต่ส่วนมากชนะมากกว่าแพ้นะครับ แล้วก็ อยากจะบอก FC ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาขายไก่ไปเนี่ย มันก็จะมีไก่ในฝูงสมมุติว่าไก่มัน ยังไงดีวะ ไก่แบบผมเอาไป ปล่อยโต ตอนแรกผมเอาไปปล่อยตัวที่บ้านศรีสะเกษ นะครับ นะผมก็ โตเสร็จผมก็เอากลับมาแล้วก็เอาตัวเล็กที่เพาะได้ที่ฟาร์มมาไปปล่อยตัวที่บ้านนะครับนั่นคือ ในส่วนหนึ่งที่ผมทำแล้วก็จะมีลูกฟาร์ม ในส่วนที่ผมทำนะครับลูกฟาร์มก็ใครมารับไป1พ่อ5แม่1พ่อ3แม่อะไรก็ว่าไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็ทำมานะครับผมปรากฏว่า ได้ดีก็มีทิ้งก็มีลูกฟาร์ม แบบไปเอาไก่ที่อื่นมาขายผมก็มีนะฮะลูกฟาร์มที่ผมคัดทิ้งก็เยอะนะครับลูกฟาร์มดีๆก็มีนะครับคนตั้งใจเลี้ยงดีๆก็มีนะครับนะซื้อไก่กันตัวผู้ก็ตัวละ1,000 2,000ตัวเมียก็ตัวละ500ตัวละ1,000นะครับผมเอามาขายต่อตัวละเอากำไรบวกกำไรไปตัวละ500ตัวละ1,000นะครับ ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับก็มีกำไรบ้างมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็พออยู่ได้นะครับแต่ถ้าจะทำไก่จริงๆจังๆเนี่ยผม ถ้าไม่มีธุรกิจนะผมว่ามันก็ยังอยู่ยากอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ทำแบบ มันถ้าไม่ได้ผมขายไม่แพงไงผมขายตัวละ1,000ตัวละ 2,500ตัวผู้ตัวเมียก็ตัวละ 1,500อะไรเงี้ยครับผมขายอย่างเงี้ย นะก็จะโดนกระแส ในเรื่องของแบบ ถ้าขายราคานั้นน่ะ เพื่อนๆเขาก็ขายไม่ได้เสียนะครับ ก็จะโดนกระแสมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเขาขายตัวละ 5,000 ตัวละ 10,000 นุ่นนะครับ ผมก็อยากขายอย่างนั้นอยู่นะครับแต่บางทีมันก็ขายไม่ได้นะครับ ผมก็เลย มาคำนวณดูว่าเอ๊ะเขาไปขายตัวละ 5,000 ตัวละ 10,000 ยังไง นะ อ่ะมีละผมก็มีตัวละ 5,000 ตัวละ 10,000 ตัวละ 20,000 FC ก็เคยซื้อผมไปนะครับผมตัวละ 50,000 ตัวละแสนก็ผมก็เคยขายแต่มันไม่ได้มีเยอะนะครับส่วนไอ้ตัวละ 1,000 2,000 นะมันเยอะนะครับ แล้วผมก็ขายนะครับขายไป สักพักหนึ่งนะครับก็ได้ความว่า ไก่สมมุติว่า เอาผมสรุปรวมๆมาสมมติว่าผมมีไก่อยู่ 100 ตัว แน่นอนครับมันมีอยู่ประมาณ20 ตัวเนี่ยมันจะได้ตัวละ 5,000 ก็จะมีอีก30 ตัวก็จะได้ตัวละประมาณ 3,000 คือขายตามความเก่งของมัน นะครับแล้วมันก็จะมีอีกประมาณ50 ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวละพันเลยนะ แบบ จะเรียกว่าคัดไม่ผ่านก็ว่าได้นะครับจะเรียกว่าแบบเตะแล้วไปตีได้แค่แบบ ก็น่าจะไปตี1,100ได้วะ อะไรเงี้ย นะครับ การที่ผมขายไก่ไปเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมองในมุมของผมว่า เราขายถูกเราก็ขายไก่ในเกรดต่ำ ไก่ในเกรดที่แบบ ตี1,100ตีไม่เกิน 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่แบ่งไก่ผมไปเนี่ยสามารถคืนทุนได้ เวลาซื้อไก่มาหรือว่าผมไปหาซื้อไก่ก็ตามเนี่ยผมซื้อมาปั๊บเนี่ยผมจะมองว่า มันสามารถคืนทุนให้ผมได้ภายในเดือน2เดือน เลี้ยงตีก็คืนทุนแล้วนะครับผสมลูกก็คืนทุนแล้วทุกครั้งที่ซื้อมาไม่ว่าจะเป็นพ่อไก่ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่ไม่ว่าจะเป็นไก่หนุ่มเอามาเลี้ยงตี ผมคิดแบบนี้นะครับ นะแล้วส่วน FC เนี่ยที่ อุดหนุนไปซื้อไปเนี่ยนะครับผมก็คิดแบบนั้นเช่นกัน ไก่ตัวนี้เนี่ยผมมองแล้วว่าอ่ะเขาซื้อผมไป 5,000 20 ตัวที่ว่าเนี่ยเขาซื้อผมไปตัวละ 5,000 นะฮะผมก็มองว่า ถ้าพี่เอาไปตีเนี่ยพี่ตีได้เงินพี่ได้เงิน 5,000 กลับมาแน่นอน นะครับไม่2 เดือนก็3 เดือนก็4 เดือน ได้เงิน 5,000 กลับมาพี่คืนทุนได้ ผมก็ขายไปให้อย่างนั้น นะตัวละ 3,000 ผมก็คิดว่าพี่สามารถคืนทุนได้ นะครับ 3,000 ผมคิดอย่างนั้น ตัวละ 1,500 เนี่ยตัวละ 1,500 รวมส่งเนี่ยผมก็คิดว่าพี่สามารถคืนทุนได้ นะครับนะซื้อไปเอาคืนทุนได้พี่ก็ไม่ขาดทุน ผมคิดอย่างนั้นครับ นะผมคิดว่าไก่ผมเนี่ย มันก็เป็นสายเลือดดีเนาะผมก็ซื้อพ่อแม่มาแพง ผมก็คือขายไปในทำนองนั้นนะแล้วก็มันเป็นที่เกียรติที่มันไม่ได้เก่งมากสำหรับผมผมตีราคาแค่นั้น นะครับมันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่บางทีเรามองค่าด้วยราคามันก็เลยเป็นแบบ ไม่มีค่าอะไรมากมายนะครับผมก็ แล้วทีนี้เนี่ยมันสะท้อน กลับมาหาผมว่า มี FC คนหนึ่งซื้อไป จำได้ว่าตัวนั้นน่าจะผมน่าจะขายไป 2,000 นะครับผมน่าจะขายไป 2,000 นะรวมส่ง 2,500 FC บอกเสีย คือไม่ใช่คนเอาไก่ผมไปนะ ว่าที่ว่าพูดมาเนี่ยคือเพื่อนเขาที่ไปดูว่าเขาบอกว่าเป็นไก่สายผมเป็นไก่ซื้อมาจากผมพญาอินทรีย์หนองจอกเสี่ยชาญไก่เสี่ยชาญเขาไปตีแล้วเขาเป็น FC ผมเหมือนกันและคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็เป็น FC ผมเหมือนกันแต่คนนี้ก็เป็น FC ที่แบบสนิทขึ้นมาหน่อยเขาก็ไปดูไปตี ไก่ผมตัวนี้เนี่ยนะครับชนะมา3ไฟต์แล้วนะครับ ตี1,100ชนะมา2ไฟต์แล้วก็ตีไฟต์ 5,000 ชนะมาไฟต์หนึ่งเป็น3ไฟต์นะครับผมส่วนไฟต์นั้นน่ะเขาตีน่าจะประมาณเงินหมื่นกี่หมื่นไม่รู้นะฮะ ตีเสร็จเนี่ย ไปแพ้อยู่ประมาณยกตีประมาณ5ยกแพ้อยู่วันยก4อะไรนี่แหละนอนนะฮะตีกับพม่านะครับผมไม่ก่อยนะครับช่วงนั้นผมทำก่อย ตีกับพม่าประมาณยก4นอนคาแข้งก่อยอยู่นั่นแหละนอนไม่วิ่งไปไหนเลย นะครับ ผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าสายผมเนี่ยน้ำอดน้ำทนมันได้นะครับผม ส่วนองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ท่านเอาไปท่านจะเอาไปเปรียบดีไหมท่านเลี้ยงดีไหมท่านอะไรดีไหมนะครับแต่ที่ผ่านมาผมมองแล้วว่า มันก็ มันก็ขึ้นทุนไปแล้วนี่นะฮะ นะ1,100รอบแรก1,100รอบสอง ตีข้างละ5,000อีกรอบ นะครับก็ 7,000แล้วนี่นะครับไก่ตัวละ2,000ก็ผมว่าคืนทุนแล้วนะครับผมมองอย่างนั้นนะฮะ นะแต่ทีนี้มันก็สะท้อนผมมาว่าไก่สายเสียมันเสี่ยชาญนี่สายพญาอินทรีเนี่ย มันก็ตีได้เท่านี้แหละ เขามองไปมุมนั้นเขาไม่ได้มองว่าเขาซื้อผมไปถูก เขาซื้อผมไปในเกรด ตี1,100อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยผมหยุดขายก่อนนะครับช่วงนี้นะช่วงนี้ผมก็เลยหยุดขายไงนะครับเดี๋ยวผมตั้งหลักใหม่ก่อนว่าเอ๊ะ แสดงว่าไอ้ที่มันไม่ผ่านนี่เราไม่ต้องขายเลยนะครับ อย่างเงี้ย นะเอาแบบดีๆไปเลยดีกว่าผมว่าตัวละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับ